ช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คตู้เย็นเพิ่งมาใหม่ๆนะครับผมตู้เย็นยี่ห้อฮิตาชินะครับผมเขาบอกว่าให้เติมน้ำยาให้ทีนะครับผมก็เราต้องตรวจเช็คสาเหตุมันก่อนนะครับเห็นไหมครับยี่ห้อฮิตาชินะครับผมโอเคครับรุ่นของมันก็คือ อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ เอ็น เอ็กซ์ นะครับผม หกจุดเจ็ด คิว นะครับผมเขาบอกว่ามันไม่เย็นมาถึงเขาก็บอกให้ช่างหนูเติมน้ำยาให้หน่อยนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรไม่เย็นครับผมเราก็ต้องตรวจตามขั้นตอนของเรานะครับผมอันนี้เป็นตู้เย็นสองประตูนะครับคืออันดับแรกเสียบไฟดูก่อนนะครับผมเราเสียบไฟดูก่อนว่าไฟมันเข้าหรือเปล่านะครับผมนี่ครับมากันใหม่ๆผมก็ทำดูให้ดูตามอาการ คือตรวจเช็คตามอาการที่ว่าที่เขาบอกมาก่อนเราต้องตรวจตามสไตล์ของเรานะครับผมเสียบปลั๊กก่อนครับ มับเข้าไปครับไฟแลบเลยครับผมโอเคโคครับคอมไม่เดินครับเงียบกริบนะครับผมแต่นี้คอมไม่เดินนี้อย่างนี้เราดูยังไงครับไปดูไฟด้านหน้าก่อนนะครับผมแต่ทางหนูรู้แล้วว่าไฟมันแลบเมื่อกี้แสดงไฟต้องเข้านะครับผมดูครับไฟมันติดหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับไฟติดนะครับ ครับทีนี้เรามาดูด้านบนครับพัดลมหมุนหรือเปล่านะครับ อ่าเห็นครับพัดลมหมุนได้ยินเสียงไหมครับ พัดลมหมุนตัวนี้เราก็มั่นใจเลยไฟเข้าแต่คอมไม่ทำงานนะครับเราไปตรวจเช็คดูก่อนครับว่าทำไมถึงคอมไม่ทำงานนะครับนี่ครับคอมไม่ทำงานไม่มีเสียงเงียบกริบไม่แป๊กไม่แป๊กครับผมเราก็ทำตามขั้นตอนเลยครับดูก่อนว่าอะไรมันเสียคือถ้าตามหลักจริงๆแล้วถ้า overload ดังแป๊กเราจะรู้เลยว่าคอมไม่ทำงานแต่อันนี้คือมันนิ่งหมดเลยครับผมเราถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถอดปลั๊กก่อนเลยครับผม นี่ครับอะไรใกล้ๆมือจับไว้ก่อนนี่ครับแล้วปลดเข็มขัดตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับผมนี่ครับปลดมาอย่างนี้มันจะแข็งสักหน่อยนะครับคือเขายังไม่ได้ซ่อมมามันจะคนไม่ออกเป็นมันก็จะไม่ออกนะครับจะออกลำบากสักหน่อยนะครับนี่ดันไปข้างหน้าได้ไหมเอ่ยทำไมแน่นน่าดูครับให้ควงงัดออกไปทางนี้ครับ ถ้าเป็นไขควงแบนมันจะง่ายนะออกครับหลุดแล้วครับผมเอาออกมาก่อนเลยครับถ้าควงแบนเสือกออกไปก็จะง่ายนะครับอ่าถอดออกมาก่อนนะครับ มันจะถอดลำบากนะครับอันนี้ของยี่ห้อฮิตาชินะครับมันจะมี overload ตัวกลมนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับตัวกลมเมื่อกี้ไม่เด้งแป๊กอันนี้เป็นอันนี้ตัวรีเลย์ตัวนี้คือค่อนข้างจะทนทานนะครับความทนทานเขาสูงมากโอเคนะครับเราถอดมานะครับถ้ามันบ้านทำไม่ได้จำไว้ก่อนนะครับผมสายเสียบไหนนะครับดูตามนี้ถ้าไม่มั่นใจถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับผมนี่ครับขานี้ขานี้ก็จะเสียบลูกขาที่ขาที่สามนะครับผมโอเคนะครับขาที่สามเห็นไหมครับเห็นเลขไหมครับสามครับผม เขาจะใช้แค่นี้จำไว้นะครับงั้นไม่จำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้นะครับผมถอดมาก่อนนะครับถอดตำแหน่งรีเลย์ออกมาก่อนเลยครับมับออกมาอย่างนี้ครับกรอบหมดแล้วโอ้โห โอ้โหนี่ครับ ได้ยินไหมครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องวัดครับ เรานำมาเปลี่ยนได้เลยครับบ้านๆคือเรารู้ว่ามั่นใจตัวนี้เสียแน่นอนถ้าเปลี่ยนแล้วคอมไม่เดินก็หมายถึงว่าคอมเสียนะครับโอเคครับเดี๋ยวช่างหนูไปเอารีเลย์ overload มาก่อนนะครับ นี่ครับตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่นะครับผม พอรุ่นนี้ตามรุ่นนี้มันจะหาได้ยากมาก อย่างนี้มันก็จะไม่มีนะครับผมมันใส่คู่กันนะครับแต่ตัวนี้คือ overload อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นตัวกลมนะครับผมเราใช้ไม่ได้ใช้รวมกับตัวนี้ไม่ได้ ต้องถอดออกนะครับเราใช้คู่นี้ใช้ทำงานนะครับผมมันจะมีขาห้าขาหกนะครับผม เห็นไหมครับแต่สองประตูนั้นช่างหนูจะเสียบขาหกนะครับโอเคนะครับถอดดีก่อนตัวนี้เราไม่เอานะครับเราจำไว้ว่าสีดำนี้เป็นตำแหน่งของ overload นะครับ เอาไว้ใช้ตัวอื่นได้แต่ตัวนี้ถ้าตัวนี้มันเสียแล้ว เราจะใช้ควบคู่กันไม่ได้ครับผมไม่มีตำแหน่งเสียบนะครับ เสียบนี่ครับ ขยับนะครับตัวนี้ต้องดังครับ เห็นไหมครับแก๊กแก๊กแก๊ก ได้ยินครับโอเคนะครับ เสียบไปตำแหน่งที่เส้นดำคือไฟแล้วจำไว้จากต่อสายของขานี้นะครับ ต่อไปอีกเส้นหนึ่ง เดี๋ยวนะครับช่างหนูจะเสียบขาหกนะครับผม ถ้าเกิดเสียบผิดช่างหนูก็เคยย้ำมาหลายเที่ยวนะครับผมถ้ามันมันลองได้ตัวนี้เสียบผิดไม่เป็นไรแต่สองประตูถ้าว่าใช้ขาหกนะครับผมโอเคนะครับถ้าเสียบขาห้า มันจะเดินตืดเดียวแล้วมันจะตัด ครับถ้าบ้านๆถ้าไม่มั่นใจก็ย้ายใหม่ครับเสียบขาหกนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวดูนะครับถ้าถ้าเสียบไปแล้วเดินแล้วแสดงว่าโชคดีไปครับคือคอมใช้ได้ถ้าเสียบแล้วเหมือนเดิม เงียบกริบเหมือนเดิม แสดงว่าคอมเสียนะครับก็เมื่อกี้นี้มันก็ไม่ได้ยินเสียงแป๊กป๊อกแป๊กอะไร overload ไม่ดัง แสดงว่ารีเลย์พังครับผมรีเลย์ดังกราวเลยครับผม เสียบไปเลยนะครับ นี่ครับอาการนี้บ้านๆดูได้นะครับผมมันเงียบกริบไม่มีเสียงเด้งของของ overload นะครับ ต่อไปก็เสียบปลั๊กนะครับผม เสียบเลยนะครับผม นั่นครับ โอเคนะครับเสียงคอมดังนะครับผม นี่หมายถึงคอมทำงานนะครับผม ก็เขาเรียกว่าโชคดีครับคอมไม่เสียถ้าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน overload รีเลย์แล้วเสียงเงียบกริบไม่ดังป๊อกแป๊กแสดงว่าคอมเสียถือว่าโชคดีครับเปลี่ยนตัวนี้ครับเจ้ารีเลย์ตัวนี้ ได้ยินครับ ดังกาวเลยครับโอเคครับคือมันใช้เวลามานานหลายปีมันก็กรอบได้อะไรได้มันก็พังได้นะครับผมตัวนี้ครับแบบบ้านๆถ้าไม่รู้อะไรเลยให้เปลี่ยนรีเลย์ overload ก่อนนะครับผมถ้าคอมไม่เดินนะครับเปลี่ยนแล้วเหมือนเดิมคอมเสียนะครับผมตัวนี้โชคดีนะครับ จับดีนะครับ โอเคครับนี่ร้อนจีเลยครับนี่ครับโอเคเลย อ่าครับผมก็สรุปง่ายๆก็ช่างหนูก็ไม่ลงคลิปมาหลายวันไปธุระมั่งงานเยอะมั่งเขาทำสักงานครับผมไม่มีเวลาได้ทำนะครับผมตอนนี้เพิ่งมาใหม่ก็ทำให้ดูกันเลยนะครับผมว่าอาการเสียอย่างนี้ทำยังไงตรวจเช็คยังไงนะครับผมก็จบไปแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูนะครับผมโอเคนะครับ โชคดีครับอย่างนี้แสดงว่าแจ๋วเลยเงียบกริบ อันนี้กาวเลยเปลี่ยน ถ้าไม่เดินก็คอมเสีย มา เดี๋ยวประกอบนี้